สวัสดีครับ อยู่กับช่อง เอ ที Audio Official นะครับ วันนี้อยู่กับ เอ ที เครื่องเสียงนะครับ วันนี้เรามี Power Amp ของ เอ็น ที เอส นะครับ เป็น Power Amp Class D นะครับ เล็กและบางนะครับ แต่คุณภาพคับกล่องแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับสำหรับหน้าตาของ Power Amp ตัวนี้ก็แกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Power Amp Switching นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ สี่จุดห้า กิโลกรัมนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ นะครับ แล้วก็มีสาย เอ ซี ให้หนึ่งเส้นนะครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ โอ้โห ถือว่าน้ำหนักก็ค่อนข้างหนักเลยนะครับ เก็บกล่องก่อนนะครับ อ่า นี่คือหน้าตาของ Power Amp นะครับ รุ่น เอ็น ที เอส รุ่น ดี สามสองศูนย์สอง นะครับ เป็น Power Amp ขนาดประมาณ หนึ่ง ยู นะครับ เป็น Power Amp ขนาดกำลัง สามร้อยแปดสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์ม นะครับ และ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ที่ สี่ โอห์ม นั่นเองนะครับ เป็น Power Amp Class D นะครับ เป็น Switching น้ำหนักเบานะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ เหมาะกับไปฟังในบ้านหรือว่าออกงานที่เป็นงานอีเวนต์ใช้น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ขนไปง่ายๆสะดวกนะครับ สามารถไปใส่ใน rack ได้เลยนะครับ ขับได้ทั้ง สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับ ในกำลังที่ไม่เยอะมากนะครับ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์ม และ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ที่ สี่ โอห์ม นั่นเองนะครับ ในตัวเครื่องนะครับก็จะมีในเรื่องส่วนของวงจรนะครับ ป้องกันแรงดันไฟเกินนะครับ ก็คือในกรณีไฟกระชากหรือว่าไฟไม่พอนะครับ วงจรในเครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้มีวงจรมาให้เรียบร้อย นะครับ ต่อมานะครับเป็นวงจรป้องกันความร้อนเกินนะครับ ก็คือถ้าเครื่องมีความร้อนที่สูงกว่าที่โรงงานตั้งมานะครับ เครื่องก็จะทำการตัดหรือ protect นั่นเองนะครับ เพื่อตัดการใช้งานนะครับ เพื่อเครื่องเย็นนะครับ มันก็จะกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่เครื่องมันเองนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นวงจรป้องกันการคลิปของสัญญาณนะครับ ก็คือ balance input นั่นเองนะครับ ป้องกันการคลิปของสัญญาณนะครับ ในกรณีที่เราอัดไปหนักๆนะครับ จนเกิดอาการคลิปนะครับ อาจจะทำให้ลำโพงขาดได้นะครับสำหรับเครื่องของ เอ็น ที เอส รุ่น ดี สามสองศูนย์สอง นะครับ จะมีวงจรตัวป้องกันการคลิปด้วย นะครับขออนุญาตเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่งครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับสำหรับวงจรอีกวงจรหนึ่งนะครับที่สำคัญใน Power Amp เลยนะครับ เป็นวงจรป้องกันไฟกระชากขนาดเปิดเครื่องนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดเครื่องนะครับ บางแอมป์บางรุ่นนะครับ จะมีเสียงดังปั๊บดังปุ๊บนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับจะมีวงจรป้องกันไฟกระชากขนาดเปิดเครื่องนะครับลองเปิดเครื่องเลย โอ้ถือว่ากินไฟเยอะเลยนะครับ เสียงพัดลมค่อนข้างที่จะเบานะครับ เพราะว่าเป็นพัดลมแบบ high speed นะครับ ก็คือเครื่องร้อนพัดลมก็จะทำงานแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีช่อง in และช่อง out มาให้นะครับ ตัวนี้มีโหมดเป็น parallel แล้วก็เป็นสเตอริโอแค่นี้นะครับ ไม่มี bridge นะครับ แอมป์รุ่นนี้ไม่สามารถบิดได้ นะครับอ่ะดูด้านหน้า ด้านหน้านะครับจะมีไฟบอกสถานะในการทำงานนะครับ มี volume ให้นะครับ เป็น A กับ B นะครับ มีไฟสัญญาณคลิป มีไฟสัญญาณติด protect มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเครื่องทำงานปกติก็จะขึ้นไฟ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีสวิตช์ปรับมาให้นะครับว่าเราจะเล่นเป็น parallel หรือว่าเล่นเป็นสเตอริโอนั่นเองนะครับช่อง Output ก็จะเป็น Speakon นะครับส่วน Input ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นั่นเองนะครับมาย้ำข้อดีอีกเรื่องหนึ่งเลยกันของเจ้า Power Amp รุ่น เอ็น ที เอส รุ่น ดี สามสองศูนย์สอง นะครับอ่ะอันดับแรกเลยมีวงจรป้องกันแรงดันไฟก็คือรักษาแรงดันในตัวเครื่องนะครับสองวงจรป้องกันความร้อนเกินของตัวเครื่องนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายของตัวเครื่องนั่นเองสามวงจรป้องกันการคลิปของสัญญาณหรือว่า power amp เกินกำลังนั่นเองนะครับสี่วงจรป้องกันไฟกระชากขณะเปิดปิดเครื่องนะครับก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน นะครับ ส่วนข้อเสียมันอาจจะดูเหมือนกำลังมันต่ำนะครับอ่าแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เขาก็ออกแบบมาเพื่อขับขนาด สิบสอง สิบห้า นิ้วกำลังวัตต์ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ถึง ห้าร้อย วัตต์ในนี้นะครับฟังในบ้านสบายๆ อย่างนี้ก็ถือว่าให้กำลังที่เยอะเลยนะครับสำหรับ Power Amp Class D รุ่นนี้นะครับอ่ะ สำหรับท่านไหนสนใจนะครับเป็น Power Amp Class D บางๆ เล็กๆ แบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่ร้าน เอ ที เครื่องเสียงนครพนมนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อทางเพจ Facebook นะครับ เอ ที Audio นะครับหรือสนใจสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าหากท่านไหนสนใจจริงๆนะครับเดี๋ยว เข้ามาดูได้ที่หน้าร้านเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง เอ ที Audio Official ด้วยกันนะครับเพื่อมีสินค้าดีๆมานำเสนอผมจะได้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ